ไม่มีเนื้อสัตว์ใดๆเลย ถั่วเนี่ยคั่วใหม่ๆเลยนะคะ หอม กว่าจะเสร็จ เป็นวันน่ะ ก็เหอะวันนี้ไม่เสร็จได้แค่
โอเค แสดงวันนี้พี่แดงแกว่างใช่ไหม
ถั่วใส่เกลือหน่อยๆนั่นแหละค่ะ แต่นี่ ยายไม่ได้ทำเนยถั่ว เพื่อแรงอะค่ะ มานั่งบดเหมือนสมัยโบราณไม่ไหว เพราะสมัยโบราณแม่เขาจะใช้ แม่ของยายนะ จะเอามาปรุงแต่ง เอามาปรุงไส้สาคูข้าวเกรียบปากหม้อแค่นั้นเองค่ะ 4 กิโล ปั่นไปเลยไม่เท่าไหร่ก็จะเสร็จที่แม่ให้มา ถ้าอยู่ป่านนี้ก็คงจะ100 กว่าละมั้ง เพราะยายก็60 กว่าแล้วเนาะ ลองไลฟ์ดู นะคะ อะไรแบบเนี้ย ที่เขาทำเนยถั่วกันเขาจะทำแบบเนี้ย ปั่นจนถั่วละเอียดยิบเลยอ่ะ แล้วก็เขามาทำเนยขาย ขายได้แค่เสาร์อาทิตย์2 วันเอง พอจะได้มีตุ้งตังติดกระเป๋ากับเขาบ้างแหละ ถึง30แบบพอ แต่ถ้าอยากจะให้เขาละเอียดกว่านี้ก็ เพิ่มไปอีก10 หรือ 20นั่นแหละค่ะ พอก็นั้นห้ามเกิน ถั่วนี้ปั่นแหลกไปก็ไม่ดีนะคะ น้ำมันถั่วมันจะออก
โอเค แสดงวันนี้พี่แดงแกว่างใช่ไหม
เนี่ยค่ะ ได้ละโอเค นับ1 ถึง 30ก็พอ พอกดสตาร์ทปุ๊บนับ วันนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนผสมของ ทำคนเดียวเนาะ ทำคนเดียว จะเอามาปรุงแต่ง เอามาปรุงไส้สาคูข้าวเกรียบปากหม้อแค่นั้นเองค่ะ 4 กิโล ปั่นไปเลยไม่เท่าไหร่ก็จะเสร็จ แล้ว
โอเค แสดงวันนี้พี่แดงแกว่างใช่ไหม
ขายได้แค่เสาร์อาทิตย์2 วันเอง พอจะได้มีตุ้งตังติดกระเป๋ากับเขาบ้างแหละ ฝากกดหัวใจฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ไอ้หญิงเธอตกลงนัดอีแดงได้ยัง
แล้ว แล้ว 2 กิโลถั่วเนี่ย2 กิโล ปั่นไปแล้ว2 กิโล กว่าจะเสร็จ เป็นวันน่ะก็เหอะวันนี้ไม่เสร็จได้แค่ ทุกคนก็ทำงานกันหมด เราก็ต้องเลี้ยงหลานเนาะ แต่พอเรา แรงอะค่ะ มานั่งบดเหมือนสมัยโบราณไม่ไหวเพราะสมัยโบราณแม่เขาจะใช้ แม่ของยายนะ ปั่นแหลกไปก็เป็นน้ำมันถั่ว เป็นเนยถั่วไปเลย ก็ต้องกะเอา
ไอ้หญิงเธอ ตกลงนัดอีแดงได้ยัง
กว่าจะเสร็จ เป็นวันน่ะ ก็เหอะวันนี้ไม่เสร็จได้แค่ ผสมส่วนผสมก็ ทำคนเดียวเนาะ ทำคนเดียว ผสมส่วนผสมก็ ทำคนเดียวเนาะ ทำคนเดียว อันเฟซอันเก่าน่ะ โดนไปแล้วเพราะว่า แชร์เยอะโพสต์เยอะ โพสต์โดยที่เราไม่ได้ศึก ปั่นหยาบไปก็ เดี๋ยวคนแก่กินไม่ได้อีก
ไอ้หญิงเธอ ตกลงนัดอีแดงได้ยัง หญิงเอ้ย โหลครับ
ยายนิดนึงนะคะ กราบขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ เพราะว่า อยาก ตามภาษาคนแก่นะคะ สั่งซื้อได้นะคะทำอะไรคนเยอะ ทำเพจอยู่ทำคลิปเรียวอยู่เนี่ย ต้องระวังไง จนแบบเนี้ย ที่เขาทำเนยถั่วกันนะเขาจะทำแบบเนี้ย ปั่นจนถั่วละเอียดยิบเลยอ่ะ แล้วก็เขามาทำเนย ใช้สายตากะเอา คลิปนี้ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิป ขอถั่ววางบนกระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็เขาก็จะเอา ขวดกลมๆน่ะ กลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้ง ปั้นแหลกไปก็เป็นน้ำมันถั่ว เป็นเนยถั่วไปเลย ก็ต้องกะเอาสาเราไม่ได้เรียนรู้อะไรไง ก็เลยมาทำเพจนี้ อยากฝากบอกทุกคนถ้าดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม สวัสดีค่ะทุกคน ไม่มีกระดำกระด่างหรือว่าไหม้ ต้องใช้เครื่องทุน คลิปนี้ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิป เวลามีวันของเรา เวลาวันว่างของเราก็จะเป็นวันนี้ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย 2 วันนี้ก็จะได้เตรียมของ กะเอาบอกไม่ได้กี่นาทีก็ไม่เคยตั้งเวลา กว่าจะเสร็จ เป็นวันน่ะ ก็เหอะวันนี้ไม่เสร็จได้แค่ สวัสดีค่ะทุกคน
โอเคแสดงวันนี้พี่แดงแกว่างใช่ไหม